สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยเชื่อพรรคเพื่อไทยได้เก้าอี้เพิ่ม แลนด์สไลด์ทำได้ ภาคใต้อาจมีเซอร์ไพรส์ 21 พฤศจิกายน คุณประเสริฐจันทระรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ประกาศยึดเก้าอี้สสพื้นที่ภาคอีสานทั้ง 132 เก้าอี้ พร้อมบุกพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือเป็นเมืองหลวงของภาคอีสาน ในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีสสอีสานมากที่สุด เตรียมพร้อมรับมือศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้หรือไม่ ว่าพื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่มีความนิยมของพรรคเพื่อไทยอยู่ในระดับสูง เรื่องนี้เราไม่ได้หนักใจอะไร เดิมทีเราก็มีสสอยู่แล้วส่วนหนึ่ง เราก็คาดหวังว่าเราจะได้สสเพิ่มขึ้นในภาคอีสานอย่างแน่นอน เพราะจากกระแสตอบรับของพี่น้องประชาชนวันนี้ ประชาชนคาดหวังกับพรรคเพื่อไทย อยากให้พรรคเพื่อไทยกลับมาบริหารประเทศ ซึ่งจากความนิยมทั้งของพรรคและของตัวผู้สมัครสสของพรรค เรามีความมั่นใจว่าจะไม่มีใครสามารถยึดพื้นที่อีสานไปได้มากกว่าพรรคเพื่อไทย ประกอบกับรัฐบาลเองไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้ โดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานกล่าวได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาภาคอีสานจนลง ข้าวมันสำปะหลังและข้าวโพดไม่มีราคา เขาไม่มีความหวังแล้ว เขาคอยพรรคเพื่อไทยกลับมาบริหารดังนั้น เราเชื่อว่าเรายังครองใจพี่น้องประชาชนชาวอีสานได้ เมื่อถามว่าสโลแกนเพื่อไทยแลนด์สไลด์ที่ออกมาพูดกันในช่วงนี้ คิดว่าจะทำได้จริงใช่หรือไม่ คุณประเสริฐกล่าวว่า เราคิดว่าเราทำได้จริง เมื่อถามว่า แล้วในภาคอื่นๆ มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน คุณประเสริฐกล่าวว่า ในภาคอื่นเราก็ทำอย่างเต็มที่เหมือนกันทุกภาค เราเชื่อมั่นว่าทุกคนทุกภูมิภาคยังมองว่าเพื่อไทย เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ทางการเมือง ไม่ได้หวั่นไหวในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะแนวทางการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่มีมาอย่างมั่นคงไปจนถึงจุดยืนที่ชัดเจน ตนคิดว่ากระแสไม่ได้เกิดที่ภาคใดภาคหนึ่ง แต่จะเกิดทั่วประเทศ แม้กระทั่งในภาคใต้ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุด สุเทพเชื่อบิ๊กตู่แก้ปัญหาประเทศได้ ฝากบอกยังมีคนศรัทธา ลั่นพร้อมสู้คดี ทุจริต โรงพัก ทดแทน 21 พฤศจิกายนที่อาคารหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัย กรุงเทพธนบุรี นายสุเทพเทือกสุบรรณที่ปรึกษาและผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ของรัฐบาลหลังจากนี้ ว่าตนยังเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะแก้ไขสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ได้ ซึ่งตนยังคิดว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์น่าจะอยู่ได้ครบเทอม ครบวาระ โดยรัฐบาลยังมีภาระหน้าที่ ที่จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งเศรษฐกิจของประเทศและเศรษฐกิจในครอบครัวของประชาชน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ท้าทายความรู้ความสามารถของนายกรัฐมนตรี ท้าทายความจริงใจของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ว่าจะทุ่มเททำงานได้ขนาดไหน ตนคิดว่าพลเอกประยุทธ์ เหมาะ ในสถานการณ์นี้ เพราะอยู่ในตำแหน่งนายกมาหลายปีแล้ว มีความสันทัด จัดเจน ที่รู้ว่าต้องผลักดันเรื่องอะไร จะต้องตัดสินใจอย่างไร เพื่อให้การแก้ปัญหาได้ผลและมีประสิทธิภาพ เราเปลี่ยนม้ากลางศึกคงไม่เหมาะ จะไปคิดว่าหาคนอื่นมาทำแทนผมว่า ก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาทำอยู่แล้ว ก็ให้เขาทำให้จบ คนที่คิดจะทำแทนก็แต่งตัวรอไว้ก่อน เลือกตั้งทั่วไปคราวหน้าค่อยมาอย่างไร ตามผมมองว่าเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ มีปัญหามากขึ้น ต้องอดทน ต้องใช้ขันติธรรม ต้องอดทน นายสุเทพกล่าว นายสุเทพยังกล่าวอีกว่า ตนอยากฝากถึงพลเอกประยุทธ์ว่า ประชาชนส่วนหนึ่งเขายังศรัทธาอยู่ อย่างมั่นใจ อย่างเชื่อมั่นว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนรักชาติรักแผ่นดิน จงรักภักดีต่อสถาบัน และมีความซื่อสัตย์สุจริต คุณสมบัติเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันของ พลเอกประยุทธ์ได้ เมื่อถามว่า ปัญหาในพรรคพลังประชารัฐจะเป็นจุดอ่อนที่จะทำให้นายกต้องมีการประกาศยุบสภาหรือไม่ นายสุเทพกล่าวว่าตนไม่คิดว่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะยุบสภาก่อน ครบวาระ ซึ่งเรื่องที่รัฐบาลต้องทำคือ การประชุมเอเปกที่ได้เริ่มแล้ว และจะมีการประชุมตลอดปี จำเป็นที่หัวหน้าคณะรัฐบาลของเราจะต้องต่อเนื่อง ไม่ใช่ ไปเปลี่ยนกลางทาง ส่วนการแก้ปัญหาโควิด รัฐบาลทำมา 2 ปีกว่าแล้ว รัฐบาลก็ต้องทำให้จบ ทำให้สมบูรณ์ และทำให้คนไทยปลอดภัยให้ได้ รวมทั้งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ครัวเรือนของประชาชนก็ต้องดูแลให้ต่อเนื่อง เมื่อถามถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะมีการยื่นฟ้องคดีก่อสร้างโรงพักทดแทน ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นายสุเทพกล่าวว่าตนพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกรูปแบบ วันนี้ถูกกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งการที่นำขึ้นศาลเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตน เพราะจะได้พิสูจน์ไม่อย่างนั้น ก็จะถูกกล่าวหาไปเรื่อยๆ ซึ่งตนไม่กังวล เพราะไม่ได้ทำทุจริต ในชีวิตไม่ได้โกงชาติ โกงแผ่นดิน โกงงบประมาณ จึงไม่น่ากลัว และ ในการพิจารณาสั่งงาน อะไรนั้น ตนมีหลักฐานที่เก็บรวบรวมไว้ ความคืบหน้าล่าสุด โรม อัด รัฐบาลกดตรงไหนก็เจอความชั่ว หวังเปิดซักฟอกเร็วที่สุด ชี้ อาจเป็นไม้ตาย ทำรัฐบาลไปต่อลำบาก 21 พฤศจิกายน นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ รองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่า จะยื่นญัตติเมื่อไหร่นั้น ยังตอบยาก พรรคก้าวไกลมองว่าเราพร้อมที่จะทำเลย แต่เรื่องนี้ต้องคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งเราอาจมีการประเมินสถานการณ์ที่ต่างกัน เพราะพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆ อาจเห็นว่าการเปิดอภิปรายตอนนี้ อาจเป็นไพ่ใบสุดท้ายของเราแล้ว ดังนั้น เขาอาจรอให้จังหวะในการใช้เรื่องนี้ มันดีกว่านี้ อีกสักหน่อย ซึ่งในมุมของเรามองว่าควรจะเปิดอภิปรายเลย เพราะสถานการณ์ตอนนี้ ต้องรีบเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความชั่วของรัฐบาลมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้โดยไว หากพูดในเชิงกลไกสภาต้องยอมรับว่าเวทีที่สำคัญ รองลงมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลก็คือการอภิปราย ตามมาตรา 152 ซึ่งหากเราเปิดอภิปรายเลย ในสถานการณ์ที่ประชาชนได้รับความทุกข์ยากต่างๆมากมาย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานทั้งของฝ่ายค้าน และของประชาชน มันอาจจะเป็นไพ่สุดท้าย แต่ก็อาจจะเป็นไม้ตายที่ทำให้รัฐบาลไปต่อลำบาก ต้องยอมรับว่าสถานการณ์วันนี้รัฐบาลเต็มไปด้วยปัญหามากมาย หน้าที่ของเราคือการนำสิ่งที่เกิดขึ้นมาพูด มารวบรวมให้ประชาชนได้ฟังว่ารัฐบาลไม่ไหวจริงๆ จับตรงไหนก็เจอ กดตรงไหนก็เจอความชั่วของรัฐบาลทั้งหมด หากเราใช้กลไกของมาตรา 152 ในการอภิปราย ผมคิดว่าเราก็จะสามารถโน้มน้าวให้ประชาชนเห็นได้ว่าทำไมรัฐบาล นี้ถึงไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นรัฐบาลต่อนายรังสิมันต์โรมกล่าว นายรังสิมันต์ยังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับเนื้อหาในการอภิปรายของพรรคก้าวไกลต้องขออุบไว้ก่อนแต่เราคงให้ความสำคัญเรื่องที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกๆเรื่องคงมีทุกมิติ ทั้งมิติเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ส่วนจำนวนผู้ที่จะอภิปรายของพรรคก้าวไกลก็ยังตอบไม่ได้เช่นกันเพราะต้องคุยให้เคลียร์ก่อนว่าสุดท้ายเราจะเปิดอภิปรายเมื่อไหร่ซึ่งตอนแรกที่คุยกันเรื่องนี้มีหลายคนที่สนใจอภิปรายแต่ต้องคุยกันว่า ตกลงจะยื่นหรือไม่ยื่น ถ้ายื่นแล้วจะได้เวลาในการอภิปรายเท่าไหร่ซึ่งตนคิดว่าถ้าได้เวลาเหมือนกับตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลประมาณ 3-4 วันก็จะดีเพราะจะทำให้เราสามารถใช้เวลาในการเอาความผิดพลาดต่างๆของรัฐบาลมาให้ประชาชนได้ทราบทั้งนี้ก็ต้องคุยกันในวิปฝ่ายค้านว่าจะเอาอย่างไรเพราะรัฐบาลคงไม่ยอมเราง่ายๆเหมือนกัน